สวัสดีครับ ผม Ampstudios+ นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการนำคลิปวาดรูปสปีก้านะครับ สปีก้าแห่งเกาะอันโดรเมดา ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็จะได้วาดเรดาร์ไปแล้วนะครับ ไปชมได้ในคลิปก่อนหน้านี้ครับ ซึ่งก็จะเป็นวาดในรูปแบบแบบวาดร่างดินสอแล้วก็ตัดเส้น ครั้งนี้ผมก็จะระบายเป็นสีไม้นะครับ ใช้สีไม้ระบายแรงเงาเอาครับ เริ่มระบายไล่เฉดไล่แสงเงานะครับ ในส่วนของรูปวาดนี้ก็จะเป็นรูปวาดประกอบของงานโมปั้นหัวของคู่หูเรดาร์และสปีก้าแห่งเกาะแอนโดรเมดานะครับ ก็จะเป็นงานประกอบ นี่ก็จะเป็นในช่วงระบายระบายไปครับ ก็นึกถึงสมัยเด็กอะครับ นานๆทีจะได้หยิบสีไม้มาใช้นะครับ สีไม้ที่นานมากแล้วครับ แม่ซื้อให้ สมัยเรียน ช่วงนี้ก็จะเป็นไล่เฉดต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นตามจินตนาการเลยครับ ถ้าเป็นแนวสไตล์ที่เราชอบ แล้วก็วาดระบายสีไปครับ อย่างที่เห็นครับ ลายเส้นก็จะไม่ได้อิงไปทางเซย่ามาก เพราะว่าก็จะวาดเป็นสไตล์ของตัวเองมากกว่าครับ แล้วก็ดู character เขาใส่ชุดยังไงอะไรยังไง ก็วาดออกแบบดีไซน์เพิ่มเติมช่วงนี้ก็เป็นช่วงเติมสีเสื้อผ้าไล่เฉดไล่เงา เป็นการซ้อนสีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แล้วก็เป็นการถ่ายรวมๆกับเพื่อนๆแก๊งบนเกาะอันโดรเมดาครับ แก๊งโซ่แซ่ ซึ่งจะเป็นในสายตระกูลนี้ครับ สายตระกูลเกาะแอนโดรเมดา จะใช้โซ่แส้กันใกล้เสร็จแล้ว อันนี้โซ่ครับ ฝั่งสปีก้ากับเรดาร์จะเป็นโซ่สีชมพูแซมสีส้มในเงาครับ แซมเล่นสีตกแต่งสี ให้งานดูมีความแฟนตาซีมากขึ้นครับ ก็เดี๋ยวชมกันต่อยาวๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Ampstudios+ ด้วยนะครับ ถ้าไงเดี๋ยวมีคลิปหน้าอะไรดีๆมาให้ชมกันต่อครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังกันครับ สวัสดีครับ